สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Modern Warfare เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> Modern Warship นะครับ อันนี้เป็นเรือ Shandong นะครับ เป็น tier สองนะครับ นะครับ ก่อนถึงเลเวลสิบห้าเนาะ ก็ก่อนเปลี่ยนเป็น tier สาม ผมว่าอันนี้ก็โอเคอยู่นะ นะครับ ดูสวยไหมครับเพื่อนๆ เลื่อนเร็วไป ยาวมาก เรือยาวมากนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลเรื่องเรือว่าความยาวเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวยังไงจะหามาให้คราวหน้านะครับ อ่ะ เรามาดู อันนี้คือร้านค้าพรีเมียมนะครับ เรากดไปที่แต้มสะสมนะครับ การเพิ่มแต้มสะสม อันนี้คือวิธีวิธีเพิ่มนะ เพิ่มแต้มไว้สะสมแต้มนะครับ แล้วก็ไว้อัปเกรดต่างๆเนาะ นะครับถ้าซื้อให้คุ้มที่สุดก็คือร้านสองห้านะครับ หกสิบห้าอัน นะครับ อันนี้ อันนี้เขาบอกว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะ เอาไปเพิ่มแต้มกัน นะครับ ใครที่สงสัยมันอยู่ตรงไหนไปไปหาตรงไหนเนี่ย หาเงินครับ หาเงินแล้วซื้อ นะ อันนี้ผมยังไม่เคยซื้อสักครั้งนะ ถ้า ถ้าเกิดซื้อแล้วเดี๋ยวผมมาบอก อ่ะ เรากดมาที่เรือครับ นะครับ เลือกเครื่องบินนะครับ เจ สิบห้า นะครับผม จะเห็น stat ด้านขวาไหมครับ อ่า ผมอัพไปแล้วบางส่วนนะครับ เน้นความเร็วกับคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ช่วงเรดาร์ ก็ เราจะเห็นนะครับ อ่า ถ้ากดอัพแล้วมันจะเพิ่มสถานะอะไรบ้าง นะครับ ก็ เพิ่มไป อ่ะ ความแข็งแกร่ง ความเร็วนะครับ ช่วงเรดาร์นะครับ อันต่อไป แล้วก็ฟอส ฟอสเซต ฟอสเซต คือโทโบนะครับผม โทโบ มันคือโทโบ กดอัพครับ อ่ะ มีปัญหาครับ อัพไม่ผ่าน อ่ะ ล้มเหลวครับผม อ่ะ สำเร็จครับผม ก็อันนี้เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะ ผมว่าโอเคนะ อันนี้ก็คือวิธีการหาแต้มแล้วก็เพิ่ม เพิ่ม stat นะครับ เพิ่มค่าคะแนน นะครับ ผมว่าโอเคนะ เกมนี้ละเอียดดี ให้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ใช้ได้นะครับ ต่างจากเกมหนึ่งที่เครื่องบิน เขาบอกว่าเครื่องบินขับไม่ได้ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ นะครับ ผมว่าเกมนี้ work อยู่ เอาไปดูภายในเกมกันดีกว่าครับ อันนี้เราออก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 เครื่องบินมาก่อนเลยนะครับ เป็นเครื่องบินจู่โจมหาเป้าหมายนะครับ ด่านนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นของเป็นเป็นอะไรที่ชอบมากนะครับสำหรับเครื่องบิน เราเจอเป้าหมายเราก็ยิงไปก่อนนะครับตัดต่อไปก่อน พยายามบินบินหลบ บินหลบการล็อกเป้าของของศัตรูนะครับ เพราะเครื่องบินเนี่ยเลือดน้อยมากนะครับอ่าเราบินโฉบมาครับเจอเป้าหมายครับ อ่าอันนี้เรือเร็วมากครับคันนี้ต้องระวัง เราโดนสอยเอาง่ายๆนะครับ สังเกตคืออ่าพวกยุทโธปกรณ์พวกเครื่องบินฮออะไรอยู่ขวาด้านขวานะครับ เลือดจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะกดสลับเป็นเรือเป็นเครื่องบินเป็นอะไรก็อยู่ด้านขวาหมดนะครับขวาบน อันนี้เราโลแล้วครับเราต้องกลับไปก่อน ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบินอ้อมไปนะครับ เอาอีกสักนิดหน่อยเราค่อยกลับนะครับ เจอแล้วใส่เลย แรงนะครับไปเล่นไปถ้าโดนจังๆครบทุกสามชุดเนี่ย <laughs> นะครับเรากลับไปเติม เติมของหน่อยโลมากเลยครับเรา ไม่รู้จะโดนสอยก่อนเปล่า ปล่อยเครื่องบินโจมไหมครับ ไปลาดตระเวนหาเครื่องบินกันครับ เรือเราแพ้นะครับแพ้แพ้เรือเรือรบนะครับ เขายิง missile มาทีนี่ยิงตอร์ปิโดมาทีนี่หักในครับยังไงก็แตก อันนี้เราเล่นฮอกันนะครับฮอเขานี่ถือว่า อันตรายสำหรับเราเหมือนกันครับ เป็นไปได้เคลียร์ไปก่อนเลยครับฮอไม่มีเกิดใหม่นะครับพังแล้วพังเลย เพราะอาวุธของฮอนี้แรงมากนะครับ อันนี้อันนี้เราเสียหายนะครับ ไม่เป็นไรครับเรา cooldown มาใหม่ ระหว่างนี้เราเล่นเรือรบต่อเอ้ยเครื่องบินจู่โจมต่อ อ่ะ เราล็อกเป้าครับเกมนี้ล็อกเป้าง่ายครับไม่ต้องใช้ฝีมือมากใช้แค่เรื่องบินอย่างเดียวแล้วก็ที่ที่แอบครับ แอบให้รอด ม้วนให้เป็นยิงให้โดนแค่นั้นเองครับ นี่เราเจอเรือใหญ่นะครับอันตรายนะครับเนี่ย ผมบอกเลยครับแตกได้นะครับเครื่องบินเรา ไม่ไม่ นี่หลบแล้วหลบอีกนะครับ เหลือปลายหางนะครับ ดูท่าจะ ผมกลัวจะไม่รอดจังเลยเนี่ย เครื่องบินรบครับ เราสอยกันครับอย่าให้มาถึงเรือเรา แต่ Shandong นี้ดีอย่างครับ รู้สึกปืนยิงของเขานี่จะต่อต้านตอร์ปิโดได้ ครับแต่ไม่มากนะครับ เราต้องเล็งเองเอาง่ายๆเลยอะนะครับ ถ้าบวกอะ แน่ๆกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ถ้าให้สมมติอัตโนมัติเราไม่ไม่แน่ใจนะว่าจะโดนยังไงบ้าง เรากลับไปเติมเลือดกันครับ อ้าวไม่ทันละแตกครับ ต่อเลยครับ เราไปเครื่องบินรบดีกว่าครับ ผมชอบพูดสลับกันนะ เครื่องบินรบ เครื่องบินจู่โจม พยายามบินวนครับ เราทำ damage ได้น้อยมากครับตานี้แสนเก้าครับ ยิงปืนครับ ผมไม่ได้พูด delay นะ แต่ผมผมผมจะทำก่อนแล้วผมค่อยพูดทีหลัง <laughs> นะครับ อาจจะเป็น อาจจะดูหน่วงๆแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวไงผมลองร่นเวลาให้เพื่อดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เรือเราเหลือหางครับ ไม่น่ารอดครับ ต้องเคลียร์ลำนึงก่อนครับ ถ้าไม่เคลียร์นี่ ตายได้นะครับ ทั้งสองคัน ทั้งสองลำ เรากับเขา มีเพื่อนเหลืออยู่หนึ่งคนครับ เพื่อนโดนไล่อยู่ เราก็ไม่เหลือทางเลือกครับ ต้องใช้ปืนใหญ่ ปืนระเบิด ยิงระเบิดช่วยครับ อือหือ ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เอา เอา อย่าไปเล่นไป เออ เออ อ้าว เครื่องบินเราเปิดเกิดมาพอดี เอาไม่ใช่นี่ว่า นั่นเครื่องบินรบ ให้เขาไปเคลียร์พื้นที่กันครับ โอ้โห เรายิงได้เรายิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงช่วยเพื่อนไป เพื่อนจะตายแล้วนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ไปช่วยกันครับ ผมว่าโดนชุดเดียวตาย แตกไหม ไม่แตกนะเนี่ย อื้อหือ เกมนี้เสี่ยงนี่ถือว่าสะใจ ผมแนะนำให้เล่นนะ เหมือนอยู่ในสงครามจริงๆ แตกไม่แตก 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 อืม เรียบร้อยครับ ทำไปสามแสนหกนะครับ ทำไม่ได้เยอะมาก นะครับ ทำลายเรือได้ด้วย สุดยอดครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพื่อนๆ ยังไงผมเล่นเกมให้ให้ถือว่าให้มันที่สุดให้มันสนุกนะครับ แล้วจะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ